ค่ะ เครื่องมือต่อมานะคะคือ Google Sheets ค่ะ วัตถุประสงค์ของคลิปนี้ตอนนี้นะคะ ก็คือเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้ใช้งาน Google Sheets เพื่อการจัดการข้อมูลได้อย่างง่ายนะคะ มาดูความสามารถของ Google Sheets กันก่อนนะคะ Google Sheets นี้มีลักษณะการทำงานคล้ายๆกับ Microsoft Excel ค่ะ สามารถสร้างคอลัมน์ โร แล้วก็ใส่ข้อมูลต่างๆลงในเซลล์ได้ และสามารถคำนวณสูตรต่างๆได้ด้วยนะคะ สามารถทำงานร่วมกับไฟล์ของ Microsoft Excel ได้ในการนำเข้าและก็ส่งออกไฟล์เพื่อการใช้งานได้นะคะ Google Sheets นี้สามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้นะคะ แล้วก็ทำงานได้หลายบุคคล นอกจากนี้ยังมีการอัปเดตแก้ไขข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ด้วย มีการใส่คอมเมนต์ต่างๆได้นะคะ Google Sheets สามารถแปลภาษาในเซลล์ได้ด้วยนะคะ เชื่อมโยงการทำงานร่วมกับ Google Form ได้ด้วย นอกจากนี้ยังสร้างแก้ไขทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆ ทั้งโน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายค่ะ อย่างที่ทุกท่านทราบแล้วนะคะว่าการทำงานของ Google Sheets จะมีลักษณะเหมือนกับ Microsoft Excel ค่ะ เราลองมาดูหน้าตากันนิดหนึ่งนะคะว่า Google Sheets จะมีหน้าตาเป็นยังไงและขั้นตอนการใช้งานยังไง ในคลิปแรกเลยที่อยากจะให้เห็นก็คือเรื่องของเครื่องมือใน Google Sheets นะคะ องค์ประกอบของหน้าจอ Google Sheets นี้ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องมือในการจัดการไฟล์และการปรับแต่งข้อมูลในไฟล์ เครื่องมือก็จะคล้ายๆกับ Microsoft Excel ใช่ไหมคะ จากนั้นจะมีพื้นที่การทำงานที่เป็นลักษณะเซลล์ๆนะคะ สามารถสร้างชีตต่างๆ สเปรดชีตต่างๆได้ แล้วก็มีเครื่องมือในการแบ่งปันไฟล์ พิเศษสำหรับ Google เลยนะคะเนี่ย แชร์ข้อมูลต่างๆ แชร์ไฟล์เอกสารต่างๆ ให้ผู้ใช้งานอื่นเข้ามาร่วมปรับแต่งข้อมูลได้ นอกจากนี้แล้วนะคะ การนำเข้าไฟล์ Excel และการส่งออกไฟล์จาก Google Sheets ไปใช้ร่วมกับ Excel ก็ยังทำได้ง่ายนะคะ Google Sheets จะมีเมนูสำหรับนำเข้าไฟล์นะคะ สามารถนำเข้าไฟล์ Excel ได้อย่างง่ายในการอัปโหลดไฟล์ แล้วก็มีเมนูสำหรับการ Export หรือดาวน์โหลดออกไปในรูปแบบ Microsoft Excel เพื่อไปใช้งานกับคอมพิวเตอร์ของท่าน ด้วยโปรแกรม Microsoft Excel ได้ เครื่องมือพิเศษสำหรับ Google Sheets นะคะ ก็คือเครื่องมือการแสดงความคิดเห็นนะคะ Google Sheets เนี้ยสามารถให้สมาชิกในทีมแสดงความคิดเห็น แชท และแก้ไขได้แบบเรียลไทม์นะคะ เป็นการทำงานแบบปฏิสัมพันธ์ และการทำงานร่วมกันแบบออนไลน์นะคะ วิธีการคลิกที่เซลล์นั้นๆนะคะ อาจจะเป็นเซลล์ข้อมูลต่างๆที่ได้พิมพ์และหรือมีข้อมูลชี้แจงไว้นะคะ ให้คลิกขวาที่เซลล์นั้นค่ะ หลังจากนั้นเลือกเมนู Insert Comment ค่ะ เพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อมูลในเซลล์นั้นๆ นอกจากนี้แล้วนะคะ Google Sheets เนี่ยสามารถแปลภาษาในเซลล์ได้อย่างง่ายโดยใช้ฟังก์ชันค่ะ วิธีการนะคะให้เลือกฟังก์ชันที่ชื่อว่า Google Translate ขึ้นมาค่ะ แล้วก็สามารถแปลภาษาในเซลล์ต่างๆได้ด้วยฟังก์ชันนี้ค่ะ Google Sheets ยังสามารถสร้างแบบฟอร์มออนไลน์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ โดยผ่านเมนูที่มีชื่อว่าการสร้างแบบฟอร์มค่ะ ลิงก์ไปยัง Google Form ได้เลยนะคะ จากการทำงานที่มีการแก้ไขเวอร์ชันหลายๆเวอร์ชัน Google Sheets นะคะยังมีเมนูที่ชื่อว่าการเรียกคืนเวอร์ชันนะคะ ประวัติเวอร์ชันค่ะ เพื่อเรียกดูประวัติการสร้างงาน เรียกคืนการสร้างงานเก่าๆได้นะคะ ทำสำเนาเวอร์ชันเก่าๆได้ ค่ะ การใช้งาน Google Sheets ไม่ยากและไม่ซับซ้อนเกินไปใช่ไหมคะ Google Sheets จะทำให้เกิดการทำงานร่วมกันได้มากกว่าเดิมค่ะ ทำให้ได้งานอย่างสะดวกรวดเร็วมากขึ้น เนื่องจากมีการแก้ไขงานได้แบบเรียลไทม์ สมาชิกในทีมสามารถแชทและแสดงความคิดเห็นในข้อมูลได้ทันที